อักษรต่ำมี 24 ตัว คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หอนกฮูก อักษรต่ำผันได้3เสียง รูปสามัญเป็นเสียงสามัญ รูปเอกเป็นเสียงโท และรูปโทเป็นเสียงตรี ตัวอย่างการผันอักษรต่ำ คา ค่า ขา งอ ง้อ งอ ชำ ช่ำ ช้ำ โซ โซ่ โซ ที ที่ ที เนา เน่า เน้า พอ พ่อ พ้อ แม แม่ แม้ ยา ย่า ย้า เรือง เรื่อง เรื้อง เลือน เลื่อน เลื้อน แวน แว่น แว้น โฮ โฮ่ โฮ้